ข้อควรระวังในการต่อเติมพื้นที่ข้างบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลังนี้เลย หลังนี้เนี่ยมีพื้นที่ข้างบ้านถึง 5 เมตรเลยนะ คราวนี้ทำให้ slope หลังคาเนี่ยมันจะวิ่งมาไกลมากๆเลย เพราะว่าหลังคาต้องมี slope ประมาณ 3-8 องศานะ หลังนี้ใช้หลังคา Metal Sheet PU Foam ทำให้ฝ้าเนี่ยมันดูเตี้ยนะ คราวนี้ผมก็เลยทำการออกแบบเป็นฝ้า 2 step มี strip light วิ่งล้อมรอบ มันจะทำให้ฝ้านี้ดูโปร่งขึ้นนะครับ อันดับที่ 2 เลยข้อควรระวังก็คือ พอมีพื้นที่ขนาดใหญ่แล้วเนี่ย เราต้องทำการติดตั้งแอร์ที่มันมีขนาดใหญ่ อันนี้เป็น 18,000 BTU นะ ผมต้องเผื่อสายไฟเบอร์ 4 ซึ่งมีเบรกเกอร์ 20 แอมป์ คราวนี้ต้องมีการเผื่อระบบตรงเนี้ย support ไว้ด้วย ไม่งั้นจะใช้การไม่ได้นะครับ แล้วต่อไปพาไปดูห้องนอน ห้องนอนเนี่ยผมจะให้ไปดูภาพ 3D นะ อยู่บริเวณนี้ คราวนี้เราก็ต้องรู้เพื่อแบ่ง partition ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ตรงนี้คือ partition ที่เรากั้นระหว่างตัวห้อง living กับห้องนอน จะได้แบ่งมันอย่างเหมาะสมนะครับ ส่วนข้อควรระวังในการต่อเติมพื้นที่ห้องน้ำข้างบ้านเนี่ย อันนี้เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ หลังนี้เนี่ยถังบำบัดเดิมอยู่ฝั่งขวาสุดเลย แต่ว่าห้องน้ำปีกเนี่ยอยู่ฝั่งซ้าย คราวนี้เราทำการเพิ่มถังบำบัดขนาด 800 ลิตร มันจะเป็นวงขนาดนี้เลย เพื่อ support ระบบลงไปบริเวณตรงนี้ได้เลยนะ คราวนี้มันก็จะ drain น้ำได้อย่างปกติ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือเรื่องของการ flow อากาศ ห้องน้ำนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำหน้าต่างได้ คราวนี้เราต้อง support ตัวพัดลมดูดอากาศขนาดนี้เลย เพื่อ flow อากาศห้องนี้เนี่ยไม่ให้มันมีกลิ่นอับชื้นนะฮะ อันนี้ก็คือข้อควรระวังในการต่อเติมพื้นที่ข้างบ้าน